สบายดีเด้อสบายดีเด้อลูกหลานมาทุกกูทุกคนเด้อ มากินแกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้ม สีมือแม่จีดเด้อ <laughs> เอิ้นแม่จีดเพิ่นมาเฮ็ดแกง ปลาสวายสู่กินมื้อนี้ ใส่น้องเลยใส่น้องมาเฮ็ดกินให้กินได้มื้อนี้ <laughs> มาแซ่บๆมากันเด้อยามมื้อแลง มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน
กินข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วบวงเขาเอามาเลย
เอามาแล้วแม่เนี่ย
นะสบายดีเด้อลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อ
ลงมือเลยเด้อพี่น้อง
กินข้าวน้ำกันเด้อ มา ต้นกำลังไป บวงธรรมา <laughs> มาเด้อมาเด้อแกงปลาสวายแซ่บๆเด้อ ลูกหลานมาทุกคนเพื่อนมิตรสหาย มาเด้อน้องนุ่ง มาทุกคนทางอเมริกาทางเยอรมัน
ลูกมันกินบนร้านไป
กินบอสบอนแบบที่เขามากินกันจะกิน
บอกกันกินเอาเจ้าที่เขามากินนะแม่ไหมบอกกินไม่ยา
ที่เขาอยู่นอกก็กินข้าวเจ้า
บ่เอา บ่อยากเข้า
ไม่อยากเข้า
บ่
กินยัง
บ่
กินนะบ่กินกับยังอิ่มนะบ่
บ่
แซ่บได้แกงปลาสวายเนาะ
ใช่ดูครับ
อืม มกก็แซ่บเลยเนาะ
ครับ
มื้อหน้าซื้อมามกบ่
กินบ่ไอ้ กินบอกกินแบบกิน
อยู่ทางหลังกับกลุ่มหนึ่งอีก ทางพี่กลุ่มหนึ่งอีก ลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ย มันมาหากันเลยว่าเป็นครอบครัวใหญ่
แต่คอยเมื่อจะก็เงียบ
อืม เมื่อก็เงียบเลย มันมีเด็กหน่อย มันจะออโต้ โต้กินข้าวบ่ลูก บ่อยากข้าวบ่อิ่มนะบ่ อืม
อืมดอกไม้ด่างอัน
ดอกไป เนื้อได้ปลาสบายนะครับ
อืม นั่งลงลูก อืม อืม นั่งเร็ว นั่งหน่อย อืมอืมปั๊มอันนี้นี่ นี่แม่ป้อนเนี่ย ไปใส่ อันนี้
นี่ครับตอนใหญ่ๆนั่นนี่ครับ แกงนะ ทางนั้นก็กินนั่น จุ่มจีนทางนั้นน่ะ ปิ้งจีน ก็บ่ซื้อกินจักเทื่อปิ้งจีนมันแซ่บบ่น้ำจีนเขาเฮ็ดแซ่บบ่
เขาบ่มัก
เขาก็ว่าเคยกินเทื่อนึงว่าบ่กินกินเทื่อเดียว
เขาคิ้ว
นางซีพาไปกินเขาก็บ่แซ่บบ่
เขาบ่มักเขาคิ้วเขาคิ้วก็โตแจ่วเผ็ดมันน่ะ
แม่นเนาะ กินแจ่ว
เขาคิ้ว เขาเห็นเขาจะปิ้งโอ้ยขาย อืม
ไข่มันก็แซ่บบ่เนาะไข่ปลาสบาย มันถูกปลาสบายมันบ่แพง
โลเท่าไหร่
โลหกสิบ ไป
จักดังบึกอยู่ไหนอยู่นอก จะอยู่นะ ไม่ ไม่กินลูก พี่น้องจึงคือมีหอมกินข้าวกินน้ำ
มันบ่ได้ยาก มันอยากมันเฮ็ดกินเอง แนวเขาเฮ็ดแบบนี้สุกินเนี่ยบ่อยากกินดอก
ยุง ตัวก็บอก ยุงกินทำนะ
แกงปลาแซ่บๆนี่เพิ่นบ่ได้อยากได้
ยุงลูก ยุง ครบลูกข่อย ยุงบ่อ้าย อ้ายยุงกินในคิ้ว แหวกแหวกแหวก
คนฮู้นี่
ยุงกินหมดละ
ฮู้กว่าเอื้อย เนาะ เอื้อยบ่จบเนาะ
คนละแบบ
อืม
อยู่เฮือนน่ะ บ่ถือกันกับบักโต้ กับบักนะโมสองคนน่ะลุมมันแหละมันน้อยกว่าหมู่เลยจ้ะ คันลิ้นน้ำเอื้อยเลยลิ้นน้ำอีนั่นแหละถืออยู่สองคนจูเปิ่นน่ะนะกับเอื้อยหั่นถือคนสามกันเลยจ้ะมันพอน้อยกว่าหมู่ เขาเลยอยากตีมัน
เอา
มัน เขาตีมันแบบบริยานได้ป่ะนี่มันตีคืนนะ ให้ก็ยาให้ก็ขอกระสู่ทั้งตีทั้งไห้เลย
อืม
น้อยนี่
ตัวคือยาแล้วกินนะ
เอาอิ่มแล้วก็ยาแล้วว่ะเฮ็ดได้จ้ะ
อืมอืม หมดแล้วกินคนกินข้าวอยู่เนาะกินไก่อยู่เด้เนาะ
อิ่มกินกินคนหลาย
กินไก่อบ กินของข้าว
กินนอนบ่ต้องกินหลาย
อิหยังลูก
อืมหู หู อยากยังไงปากมัน อยากเลยกินอิ่มอิ่มยังมีเราอยากเลยนี่คืออยาก
อยากกินแนวลิ้นเนาะแนวกินลิ้นเนาะ
อืมอยากกินอยากกินลิ้น
แม่น มากินต้มเนาะฮ้อนๆเนาะ อืม มากินต้มฮ้อนๆหรือจีกล้วยฮ้อนๆจีน้ำกินน้ำนะ
เออ เอออยากกินจีมันจีกล้วยไปแบบนั้นแล้วก็
อืม อืม จีมันจีกล้วยน่ะ จีแหละกินพร้อมฮ้อนๆน่ะนะในตะข่าเตาโลดนะ แซ่บ
อย่างกายกล้องป้านะลูกเอ้ยสุก
กงป่า
กล้องไม่เท่า
<laughs> บ้าไงไม่เท่า
กล้องไม่เท่า
ป้องไม่เท่า
เข้ามา กล้องไม่เท่ามัน
กูเมื่อกับเงียบเลย
เด้อกูนอน
ทางนั้นก็อยากให้เมื่อบ่ทางน้ำพุ่นก็ได้
เออให้อยากหายเมื่อแล้วไปแย่งเลย มันจะเบิ่งจะได้เบิ่งกล้องนะ อยากเบิ่งแค่
ไปเบิ่งเด้อ
เออแบบไปเบิ่งให้ มาพี่ลูกอย่าไปใกล้กล้องไม่เท่า
อาคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคบาย